ดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะไป ทำที่แรกของชาวบ้านนะครับผมโดยการสร้างอาชีพให้กับวิลเลเจอร์นะครับ เอาละครับก่อนอื่นก็ต้องกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20 อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะไป ทำที่แรกของชาวบ้านนะครับผมโดยการสร้างอาชีพให้กับวิลเลเจอร์นะครับ ก่อนที่เราจะไปเราต้องเตรียมของนะทุกคน แต่ยังไม่มีสมุดเลยอ่ะ เฮ้ยมีอยู่เล่มเดียว <laughs> หนังมีอยู่นิดเดียว แต่ก่อนอื่นเราต้องทำการ สังหารวัวก่อน แล้วเราต้องเอาอาหารไปให้วัวด้วยนะ ให้อาหารวัวก่อน เหลือแต่เด็กไว้แล้วเราก็ใส่เลย เราต้องเอาขวานปะ ใช่ปะเราต้องเอาขวานเตียวเดี๋ยวมันโดนลูกวัว ขวานเรามีปะไม่มีไปคราฟก่อนไปนึง ไปมีกำลังใจทำ EP ต่อไปแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน เพื่อติดตาม EP ต่อไปว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะจ๊ะ ตาย ทำไมมัน นัดเดียวไม่ตายวะปุ๊บนี่ไง ปุ๊บ ปุ๊บเอา ทำไมอ่ะ ร้อย โอ้โห เฮ้ยมันต้องตายแล้ว อย่าโดนวัวเด็กจริงด้วย โอเคถึงเวลาคราฟแล้ว เก็บของไม่จำเป็นก่อน เราต้องเตรียมกระดาษก่อน ไม้อัดด้วย สมมติใช้ที่อะไรบ้างวะ ขอใช้หนังวัวกับกระดาษใช่ปะ แล้วนี่ไง เท่าไหร่63มันโอเคได้อยู่แล้วเราก็จะคราฟเป็นเล่ม เล่มเยอะไปว่า10 อันพอ จริงแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เก็บเข้ากล่องไป แล้วที่เหลือก็จะเป็น ที่สร้างอาชีพใช่ปะ แลบ ปึ๊บโอเคได้เขียน10 อันพอดี ปึ๊บ เก็บเลยพวกนี้ โอเคแล้วเรามีบล็อกอะไรเหลือที่จะล้อมชาวบ้าน เอาไม้ดีกว่าปะไม้มันดูสวยงามเอ้ยไม้ขาวดีกว่า ไหนอะนี่เอามาครึ่งเดียวพอ ทำไม่ใหญ่หรอกประมาณกว้าง4บล็อกอะ พอหรือเปล่าวะ ไปไม่พอก็ต้องพอ ก่อนเตรียมเดี๋ยวเราเตรียมพลั่วไปด้วยดีกว่า เตรียมพลั่วไปด้วย ต้นไม้สติ๊กนี่ไม่มีเหลือในกล่องเลยหรอวะ โอเคเตรียมพลั่ว ไปสักหนึ่งอัน จะได้ปรับพื้นที่ เรียบร้อยไปกันเลย จึงวันนี้ถึงเวลาเข้า ทำอาชีพเดี๋ยวเราจะ สร้างอาชีพขึ้นมาแล้วก็หาที่เอ็นชาร์จดีๆอ่ะ แล้วเราก็ไปแลก โอเคมาถึงแล้วไหนดูความเจริญของหมู่บ้านดิ เหมือนเดิม เด็กวิ่งเหมือนเดิม เราไม่ได้เอาท็อตมาเดี๋ยวเราทำตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับไปเอาแล้วกันท็อต ทำตรงนี้ อันดับแรกเราต้องสร้างโครงขึ้นมากรอบ 2ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วมันก็จะเป็นช่องว่าง1บล็อก 100โอเค ประมาณนี้ อันนี้ต้องใส่ครบ โอเค ต้องวางดูดิจะมีคนมาไหม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วมาแล้ว เข้าไปเลยจ้า ไอ้เหี้ยมันเล็กเกินไป ว่ามันเล็กเกินไปไม่เราต้องวางประมาณตรงนี้ เอาใหม่เข้าไป เข้าไป มีใครเข้าไปหรือเปล่า มาแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไป เข้าไป ไปอะไรไกลอะ ไม่ ไปไกล เดี๋ยวเราจะดันมันเข้าไป ครับปิดเลยได้อะไรจ๊ะ พุ่งทะยาน3ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ได้แรกมากดเราทำแบบนี้ไปก่อน แล้วก็วางอีกจ้ะ ตรงนี้1 2ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์จ้ะ1 2 3วางเลย ซีจะมีมาหรือเปล่ามาแล้วมาแล้วแล้วเราก็เตรียม มันทะลุเราอะ เอาวิลเลจเจอร์อีก เอาผิดอัน เอ้ยอย่า บังดิ เรียบร้อย เดี๋ยวสร้างให้ไม่มีปัญหา2 เราก็วางตรงนี้ โอเลม เอ๊โดดเตะเลย เอ๊ะขนาดอยู่ในคอกนะเนี่ย มาโคตรรักกันได้ หาย เอ้า ลืมดูเลยอ้าวไป โอเคได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็1 2ตรงนี้จะประหยัดไม้หน่อย1 2 3แล้วก็ ปิดเลยวางอีกปุ๊บ แล้วก็สร้างรอเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วางรอเลย ปุ๊บปิดแล้วอีกคนนึงอีกคนนึงมาแล้วนี่ไงเขามุ่งมาแต่ไกลเราหลบก่อน โอเคเรียบร้อย ฮะแม่งแรกเหมือนกันหมดอะ ถือว่าสำเร็จนะทุกคนเดี๋ยวทุกวางเดี๋ยวผมเป็นนอกรอบเอา
Yes!
อัก คีย์ อักนีพิฆาต2โอ้โหถือว่าสำเร็จเดี๋ยวทุกวางหาของดีๆเดี๋ยวผมไปนอกรอบเอา โอเคทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับว่า EP หน้าจะทำอะไรเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย